อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะไหมก็สำหรับในคลิปนี้ก็อยู่กับ add-on ของ Mowzie's mobs นะฮะกันใน part ที่สองอ่ะก็ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ป่า jungle นะก็จะมาตามหาเจ้าต้นไม้กินคนกันนะฮะซึ่งผมอัดมาแล้วฮะแต่ก็มาอัดใหม่ละกันเพราะว่า เอ่มการเดินทางผมแบบมันยาวเกินไปคลิปมันยาวเกินไปก็เลยแบบตัดมาตรงนี้เลยละกันนะฮะเออ โอเคเก็บของมาแล้วกันจาก skeleton แล้วก็ซอมบี้เฮ้ยซอมบี้มันขี่กันนี่หว่านะฮะหืมมีการขี่กันด้วยเอ้ยเอ้ย อย่ามาอย่ามาเอาตายฮะโดนเผาตายเออ โอเคก็จะไปหาเจ้าต้นไม้กินคนกันนะฮะ แต่ว่าผมก็มีเป็น เมล็ดของมันเยอะเลยฮะตอนนี้ แต่ว่าต้องหาอีกไง เก็บไว้แบบสะสมเอาไว้ฮะ แล้วก็ผมก็ได้จับนกแก้วมาหนึ่งตัวนะตามเลย เดี๋ยวต้องไปหาเจ้าต้นไม้กินคนกันนะ มันอยู่ไหนฟะเนี่ย แถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะต้อง เดินหาดูวะ มันจะสุ่ม spawn นี่ไงเจอแล้วฮะด้านหน้าเลยก็เป็นต้นไม้กินคนนะตัวนี้ซูมดูหน้าไปดิหืม ผมว่าต้นไม้อันเนี้ยมันเหมือนในเกม Plants versus. Zombie เลยวะนะฮะ <laughs> มันโคตรคล้ายอ่ะเออ มันจะเป็น drop ของนี่ให้ฮะมันก็จะเป็น seed เป็นแบบ baby เป็นตัวอ่อนนะนะฮะ เป็นที่ spawn ตัวอ่อนของมันนะฮะ ซึ่งในคอมอ่ะมันสามารถปลูกได้ด้วยนะฮะแต่ว่าในมือถือนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะปลูกได้ไหม มันมันปลูกได้นะในมือถือแต่ว่ามันจะโตหรือเปล่านี่แหละ <laughs> คำถามนะฮะเออ เฮ้ยมันเกิดตรงนี้ว่ะ แล้วอย่าเข้าใกล้ฮะถ้าเกิดเข้าใกล้แบบ damage มันโคตรจะแรงเลยฮะ ถ้าเกิดใส่แบบชุดเหล็กธรรมดาที่ไม่ได้ enchant อะบอกเลยว่าตาย <laughs> ประมาณสักสามสี่ทีก็ตายแล้วฮะแม่งมันแบบมันฉกแรงมาก แล้วก็ตรงนี้มีแมวป่าแล้วก็ตรงนี้เป็นเขต biome ของนี่ปะ ป่าโกงกางอ่ะเออตรงนี้ฮะเออผมก็แบบ มันไม่มีตัวอะไรเกิดไงมีแต่กบนะฮะ ไอป่าโกงกางอันนี้กบก็ไม่ drop ของด้วย <laughs> เออแต่ว่ามันก็กระตุกอยู่นะตรงนี้ ป่าเยอะเกินไปไงแถวเนี้ย แล้วก็ผมจะไปแถว jungle แล้วกันนกเอานกมัน warp มาเลยดีกว่าจะว่าเด็ดนะฮะสุดยอดไปเลย ไปไปฮะเอ้ยนกสีฟ้า เราไม่เอาแล้วฮะ แค่หนึ่งตัวก็พอแล้วนะนก อืมมีอีกปะเนี่ยต้นไม้กินคนนะฮะ ต้องแบบวิ่งหาดูแล้วกัน เออเฮ้ยตรงนู้นไงเจอละ กำลังจะกิน skeleton ไปเนี่ยเฮ้ย skeleton อย่าดิอย่าเล็งพี่น้องโอ้โหยิงผมแล้วฮะ skeleton เดี๋ยวก่อนนะ เข้ามาเลยเข้ามาเลยยิงไปเฮ้ยไม่โดน ยิงไปอ่ะโดนฮะเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บหนักมาก เดี๋ยวเอานกขึ้นมาตรงไหล่ก่อน <laughs> เดี๋ยวโดนไอ้ ต้นไม้นี่แบบ ฆ่าตาย ต้องยิงตรงโคนแล้วมันเกิดตั้งสองตัวเลยนี่หว่ามันเกิดแบบทับกันนี่หว่าโอ้โห damage คูณสองอะบอกเลยฮะถ้าเกิดมันเกิดทับกันแบบนี้ มีอีกปะเนี่ยในคลิปนี้คือก็จะมาผจญภัยกันในป่า jungle นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะ บุกเหมืองว่าแบบตะลุยในเหมืองแล้วกันนะแบบจะหาเหมืองที่มันแบบดีๆไงเฮ้ยนั่นมันแม่มดนี่หว่าด้านล่างอ่ะใช่ปะเออใช่ว่ะ เป็นแม่มดหนึ่งตัวกับแมงมุมนะฮะ นั้นผมจะคิวแล้วกันจะคิวฮะผมโคตรเกลียดเลย เป็นแร่อันนั้นดีกว่าผมไม่เอาฮะ แล้วก็ยิงไปเลยแล้วกันเออเอ้ยมันกินน้ำยาว่ะเออตายสองทีตายนะฮะ มีของ drop ด้วยแต่ว่าผมไม่เก็บแล้วกันขี้เกียจลงไปเก็บอ่ะเออแต่ก็ต้องต่อตัวขึ้นมาอีก <laughs> เสียเวลาคลิปด้วยแต่คลิปยาวไง ผมจะอัดคลิปไม่เกินยี่สิบสี่นาทีแล้วกันนะคลิปเกม Minecraft ผมต้องไปตัดอีกเยอะเลยฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกันผมแบบตั้งใจทำนะเกมนี้อ่ะถึงแม้ว่าจะยอดดูจะน้อยกว่าเกม Crisis Action ก็ตามแต่ว่าก็ เกมนี้มันแบบมันเพลินดีไงมันแบบมันระบายความเครียดได้ดีนะแบบเล่นแบบเนี้ยเออ มันจะได้ไม่เครียดไงนะ เล่นเกม Crisis Action มันเครียดไงแบบต้องด่าโปงด่าโปนะฮะด่านู่นด่านี่ด่านั่น แต่ว่าเกมนี้คือผมจะไม่พูดหยาบนะฮะเกมเนี้ยบอกเลย โอเคฮะมา ก็เพิ่งตื่นนะอัดคลิปตอนเช้าเลย <laughs> ช่วงนี้แบบเดือนธันวาแล้วก็แบบว่าอากาศก็เย็นๆนะช่วงเช้าแบบลมแรงที่บ้านผมเป็นลมแรงมาก นะฮะ อย่างแรงเลยลมเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีถ้ำปะเนี่ย ผมไม่ลุยฮะในคลิปนี้ขอไปหาพวกอันนี้ก่อนละกัน ได้แมงมุมได้เป็นเป็นใยแมงมุมมานะฮะเออ ผมพูดอะไรก็ไม่รู้นะแบบเบอร์เบอร์ช่วงนี้เฮ้ยโอ้โหผมโดนไปหนึ่งทีว่ะ ลดหนึ่งหัวใจเลยเหรอโอ้โห โคตรแรง ยิงไม่โดนเออต้องเคลียร์ไอ้พวกแมงมุมก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดอันตรายนะฮะ ไอ้พวกนี้ มีอีกปะเนี่ยต้นไม้กินคนนะฮะนั้นก็ไปต่อแล้วกัน เออตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มีเปล่า มีเป็นไอ้นี่ด้วยว่ะเป็นไผ่เฮ้ยแมงมุมมันจะเอา <laughs> มันจะเอาเออเออตายไปเลยเพื่อน อย่านะอย่านะเรามีแบบ ธนูเทพนะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วฮะอีกหนึ่งต้นนี่สองต้นเดี๋ยวก่อน เย้ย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  มันเข้าไปตีไม่ได้อะ เนี่ยมันลด <laughs> หนึ่งหัวใจอะโอ้โหมันโคตรแรง อย่างแรงเลยแต่ก่อนนะต้องใช้ธนูยิงว่ะถ้าเกิดใช้ไอ้ดาบที่แบบไม่ได้ฮะโดน damage ตัวเอง โอเคตายแล้วฮะ กินแป๊บหนึ่งโอ้โหแม่งอาหารลดเลย เก็บพวกไอ้นี่มาฮะเป็นเมล็ดของมันนะฮะเออ แล้วก็ตรงนี้ก็ป่าโกงกางอีกแล้วว่ะ ไอ้ biome jungle อันนี้มันติดกับป่าโกงกางเหรอ อือหือมันก็ขึ้นไปต่อแล้วกันนะ ในป่า jungle นี่ก็จัดว่ากว้างขวางดีนะแต่ว่าตรงนี้ฮะมีสองตัวเฮ้ยมีสามตัวมันเกิดซ้อนกันโอ้โหเฮ้ย มีการเกิดซ้อนกันอีกแล้วนะ ผมว่าไอ้ตรงที่มันกระตุกเนี่ยมันมันมันเกิดซ้อนกันแน่ๆเลยว่ะผมว่านะมันเลยกระตุกนะอันนี้ก็กินไม่ได้นะ มันปลูกได้อย่างเดียวฮะ อืมไปต่อไปต่อแล้วกันคลิปนี้ชิวๆฮะตรงนั้นมีอะไรเนี่ย เป็นป่าโกงกางเฮ้ยแพนด้านั่นน่าแพนด้านี่หว่า แต่ไม่มีไผ่เอ้ยมีไอ้ต้นไม้นี่อีกอะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ แช่แข็งสิได้เปล่าทำไมมันนิ่ง นิ่งเลยฮะโอเคเพิ่ง <laughs> มันเพิ่งขึ้นมาไว้เฮ้ยมีการแลบลิ้นโอ้โหมันเหมือนหมาแล้วเสียงมันเหมือนหมามากฮะ ดูลิ้นมันห้อยเลยฮะ อืม ตีไปตีไปตายเออเรียบร้อย แล้วก็เก็บไว้เริ่มกระตุกแล้วว่ะตรงนี้มันโหลด map แน่ๆเลย เอ้ยไปกด skill ใส่หมีเอ้ยใส่แพนด้าใส่หมีนะนะใส่แพนด้าเอ้ยมันมันก็คือหมีเนี่ยมันหมีแพนด้าเออ พูดถูกแล้วนะฮะ มันเป็นหมีแพนด้านั่นเอง เหมือนมีอีกต้นหนึ่งตรงนั้น เนี่ยฮะเราเห็นนะเพื่อนอย่าอย่าอย่ามาเนียนนี่ยิงยิงยิงขู่แล้วออกมาเลยฮะยิงไปตายหนึ่งตัวหนึ่งต้น เก็บมา มาฟาร์มเวลเลยฮะคลิปนี้ แล้วก็ด้านบนเนี่ย มีแบบมีต้นไผ่ป่ะผมก็แบบวิ่งเลยมาแล้วนะต้นต้นไผ่อะ มันจะเป็นเขตไบโอมไผ่ด้วยนะแต่ว่าหาไม่เจอว่ะแตงโมว่ะตรงนี้ แตงโมนะฮะเออแตงโมเอเซนไฟไหม้หรือเปล่า <laughs> เออนี่หน้ากากทิ้งไปฮะไม่ต้องการแล้วหน้ากากมึงเยอะมากแล้วที่บ้านอะ ไอ้บาคุอันเนี้ยน่ะมันเกิดโคตรเยอะนะฮะ ไอ้พวกชนเผ่าพื้นเมืองเออเกิดโคตรเยอะแถวบ้านผมอะตรงนี้เป็นเลวีนหรือเปล่า เฮ้ยแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นอันนี่เป็นน้ำนี่หว่า แต่ผมไม่ลงไปหรอก <laughs> จะลงมาทำไมมันขี้เกียจขึ้นมาขึ้นยากนะ นั่นก็ไปต่อแล้วกันผมจะเดินวนหาตามแถวนี้แหละมันจะเกิดแบบมันจะสุ่มเกิดไงไอ้พวกต้นไม้กินคนนะมันเกิดเยอะนะในป่า jungle อ่ะ มันเกิดแถวป่า jungle นะไอ้พวกต้นไม้พวกนี้ แล้วก็ตรงนี้แพนด้าตัวเดิมนะฮะแล้วก็ขนนกจะเก็บไปก่อนแล้วกัน แล้วก็มีแตงโมด้วยด้านหน้าแตงโมเราไม่เอาแล้วนะแตงโมอ่ะ เหมือนจะมีอีกว่ะนี่ไงเจอแล้วฮะหนึ่งต้น เออไม่กดผิดเอาดาบขึ้นมาดิเออเฮ้ยนกเอานก นกล่วงเออเก็บมาก่อนเดี๋ยวตายไม่ได้ โอ้โหโอ้โหมันเข้าไปไม่ได้ว่ะ นี่ไงเอาเฮ้ยมีสองต้นนี่ว่ะโอ้โหมันเกิดซ้อนกันอีกแล้วนะ เก็บมาเก็บมาเก็บมา <laughs> มันเกิดซ้อนกันนะ อือหือตรงนี้เป็นป่าโกงกางอีกแล้วฮะ มีอะไรบ้างปะเนี่ยมันไม่มีอะ โอเคนั้นก็ไปต่อแล้วกัน กลับไปที่เดิมฮะ กินไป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  เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีปะเนี่ย โหมันป่าใหญ่มาก jungle เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้โอ้มันอยู่ข้างในนี้เลยนี่ว่ามันเกิดในต้นไม้เลย ทุบไปทุบไปเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิด เข้าไปใกล้มันจะตีป่ะมันตีถึงป่ะ เฮ้ยมันตีไม่ถึงนี่แหละโอ้มันติดมันติดมันติด bug โอ้โห ชิวๆอ่ะเออติด bug แบบนี้ อีกต้นหนึ่งโอ้โหแม่งเยอะแล้วว่ะตรงนี้นี่ไงมันมันกินไก่ไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้มันหุบโผล่หุบโผล่ <laughs> เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะอืมตายไปเลย โอ้โหตรงนี้แบบไก่โดนฆ่าไปแล้วอ่ะ อุ้ยเอาโดนกินแล้ว <laughs> ตรงนู้นเฮ้ยลูกไก่อย่าไม่เออเราช่วยทัน มาตรงนู้นอีกต้นหนึ่งฮะมันจะโผล่มาปะ มันไม่โผล่เฮ้ย มันต้องโผล่ดิมันไม่โผล่มันต้องเข้าไปใกล้กว่านี้หรือเปล่า มันถึงจะโผล่นะ โอเคเก็บเนื้อไก่มาแล้วกัน <laughs> เก็บเวลมา ตรงนี้เป็นน้ำแล้วก็เฮ้ยนี่มันไผ่นี่หว่าแล้วก่อนนะ เออมีอีกต้นหนึ่งตรงนี้ฮะเราเห็นนะไม่โผล่มาด้วยยิงเลยยิงเรียกเลย นี่ไง มีแค่หนึ่งต้นนะเก็บมาเก็บมา แล้วก็เหมือนตรงนี้มีหนึ่งต้นนะ แต่ว่าเฮ้ยมันโผล่มาแล้วว่ะมันจะมันจะกินไก่ไหมเนี่ย <laughs> มันจะกินไก่นะนี่มันตัวเฮ่หรือเปล่านะ โอเคเฮ้ยอีกต้นหนึ่งโอ้โหเกือบไปแล้วไงนี่ไง ยิงไปเลยยิงตรงโคนต้นนะฮะเออเก็บมาเฮ้ยมีอีกกว่าโอ้โหตรงนี้เยอะมากโคตรเยอะ ตายไปเลย เก็บมาเก็บมาเก็บมา แล้วก็อีกหนึ่งต้นตรงนี้เราเห็นนะเพื่อน เก็บมาเก็บมาอ๋อแล้วแล้วไอ้นั่นมันนะเมล็ดมันนะ <laughs> ไม่รู้ฮะหายไปละ เออทางนี้ มีอีกหรือเปล่านะ แต่ว่าไอ้ต้นไผ่นี่ขอเอามาเก็บสะสมไว้ก่อนละกัน <laughs> เป็นสายสะสมนะเฮ้ยมันใกล้หมดแล้วนี่หว่าในเกมอะต้องรีบละ เพราะว่าในป่า jungle นี่แบบอันตรายมากๆฮะ ถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ยโคตรอันตราย เฮ้ยแล้วอีกอันหนึ่งอะอ๋อนี่ไงอยู่มันอยู่นี่ดีกว่ามองไม่เห็น เออจะมืดแล้วว่าจะมืดแล้ว วันนี้ต้องวัวเฮ้ยอีกต้นนึงดีกว่าต้องเคลียร์ทิ้งฮะมันจะกินวัวนะฮะเออตายไปเลย มาเก็บมาเก็บเก็บของมามาเก็บเก็บไปโอ้โหมันจะมืดแล้วอะต้องรีบละต้องรีบหาแบบ shelter นะฮะ โอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วก็ผมจะกลับบ้านดีกว่า เอาดาบน้ำแข็งมาแล้วกันนี่ฮะนี่คือ skill ของดาบน้ำแข็งเออเก็บนกก่อนแล้วกันมาขึ้นมาเลย ก็มันสามารถเดินบนน้ำได้นั่นเองนะฮะจัดว่าเด็ดเลยนะโคตรเท่โคตรเท่เออ เดินแบบชิวๆอ่ะ เราก็ไม่ต้องว่ายน้ำนะฮะ เพราะว่าน้ำเป็นน้ำแข็งแล้วตอนนี้หันหลังมาดูนี่ฮะโอ้โหมันโคตรเท่เลยว่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยนี่มันอ้อยปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเก็บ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 มาให้หมด เก็บมาเก็บเอาแค่กลับบ้านกันดีกว่าตามเจ้าเข็มทิศไปนะฮะ เฮ้ยแล้วผมกดอะไรเนี่ยกดดาบเฉยเลย นกมันหล่นไปแล้ว ไปฮะ โอ้ยตรงนี้มันอันตรายนะเนี่ยไอ้ทุ่งกว้างอันเนี้ย มันจะมีพวกชนเผ่านะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ามัน skeleton ขี่แมงมุมนี่แบบอุ้ยแม่งหายากมากอะเนี่ย โอ้ย มันมาติด bug อยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้ นะฮะ ตรงจุดที่ห้าร้อย เจ็ดสิบสามร้อยกว่าๆนะฮะโอเคเดี๋ยวจะจำพิกัดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันผมจะไม่ฆ่านะ ผมจะเก็บไว้ดูเล่นนะฮะ โอ้ยไม่โคตรเท่แล้วเราไปแล้วเพื่อน skeleton กับแมงมุมนะฮะ เราแค่มาดูนายเฉยๆนะอยู่แบบดีๆนะอย่าออกมานะโดนเผาตายนะ โอเคฮะไปไปไป อืมกลับบ้านกันดีกว่านะฮะผจญภัยตอนกลับบ้านนี่แหละ เฮ้ยนี่มันลามะ ถ้าเกิดเราฆ่ามันจะได้ของปะต้องมันต้องลองดูปะ อยากลองดูฮะเออ โอ้โหแม่ง damage ไม่เข้าเลย มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา มันถุยไม่โดนว่ะเฮ้ยตีไปเฮ้ยนี่มันไอชนเผ่าไหมแกนะฮะ ตีไป ตีไปเฮ้ยโอ้ตีไม่โดนว่ะมันกวนตีนมากเรียบร้อยฮะ ผมเกลียดเสียงไอ้พวกนี้จังเลย <laughs> แม่งเสียงมันแบบ กวนตีนเนี่ยเอ้ยมันเกิดมาอีกแล้วโอ้โหเกิดเยอะว่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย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 ไปตีลามะฮะเราไปก่อนละกันเราไม่อยู่แล้ว มันเกิดเยอะเกินเนี่ยตรงนี้ เฮ้ยอย่าอย่าขวางอย่าขวางทีเดียวตาย มีของไหมเนี่ยมันไม่ไม่มีของว่ะเฮ้ย มันไม่ drop ของนะฮะไอ้พวกนี้ถ้าเกิดเป็นหน้ากากไอ้แบบนั้นน่ะ โอเคไปไปไป กลับดีกว่ากลับดีกว่า ด้านหน้าล่ะ มันจะมีไอ้ตัวบอสปะเนี่ยไอ้ซันเชฟอะผมยังหาไม่เจอเลยว่ะไอ้ซันเชฟอะมันเกิดยากหรือว่ามันไม่เกิดวะ หรือว่าแบบ add-on มันไม่อัปเดตเลยไม่เกิดหรือเปล่าวะเนี่ย add-on ในมือถือเนี่ยฮะ ผมอยากถ้าเกิดถ้าเกิด add-on อันเนี้ยมันทำมาดีนะมันทำแบบแบบคอมนะบอกบอกเลยว่าดังนะ add-on นี้ในมือถืออะแต่ว่ามัน มันยังทำไม่สมบูรณ์แบบไง มันเลยแบบมี bug นู่น bug นี่ bug นั่นเกิดขึ้นมาบ่อยๆนะ แต่ก็ต้องรอ รออนาคตว่าจะมีแบบ add-on ที่มันแบบเทียบเท่ากับคอมหรือเปล่านะในมือถืออะแต่ว่ามันก็ทำได้แหละนะฮะเพราะว่าเกม Minecraft แต่ตัวเกมมันแบบมันเท่าเทียมกับคอมแล้วไง มันอัปเดตตัวเกมมันเนี้ยให้เท่ากับคอมแล้วนะฮะมันก็ต้องทำได้ดิพวก add-on กับ mod น่ะมันน่าจะลงได้นะ เอ้ยนี่มันไอ้นากาอีกแล้ว เห็นน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่ามันจะเกิดตามแถวภูเขาสูงนะฮะแต่ว่าตอนนี้ตรงนี้มันเป็นภูเขาอะ น่าจะใช่เหรอมั้งภูเขาสูงแล้วโอ้ยมีการหมุนด้วยป่ะ ผมมีการสปินไล่ลาวนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ไงต่อไงต่อไงต่อโอ้ยมีการบินวนว่ะ มันเป็นงูบินนะไอตัวนี้ ในข้อมูลน่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปดูละหืม มันบินวนไปยิงไม่โดนน่ะโอ้โห เฮ้ยมันหมุนมาแล้วอุ้ยมันไม่โดนว่ะ มันหมุนไม่โดนนะ ไอ้นั่นก็เกิดไปไอ้ชนเผ่าเฮ้ยมาสองตัว โอ้ my god มาสองตัว โอ้ยไอ้ชนเผ่านี่ก็มา ชิบหายแล้วไง ไปก่อนเฮ้ยนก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 เฮ้ยอย่าอย่าตีนกอย่าตีนกไม่เอา เอ้ยไม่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 เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนมึง อย่าตีนกอย่าตีนกอย่าตีนกอืมยิงเข้าไปเฮ้ยมันเล็งไอ้นากะนี่ว่ะเฮ้ยมันโอ้โหมันนากะบินชนแต่ก็ damage ก็ไม่เท่าไหร่นะ damage เบาๆว่ะ ไอ้เจ้าไอ้ตัวนั้นยังแรงกว่าอีกไอ้ต้นไม้กินคนยังแรงกว่าอีกว่ะเนี่ยเบามาก แค่ครึ่งหัวใจเองเหรอ อืมนั่นก็ไม่ไม่น่ากลัวแล้วดินะฮะต้นไม้ยังน่ากลัวกว่าอีก <laughs> โอเคฮะยิงไป มันตายยังวะไอ้ตัวนั้นน่ะ น่าจะตายแล้วหรือเปล่าอีกตัวนึงนี่ไงโดนเต็มๆเลยตายหรือเปล่า พ่นพิษพ่นพิษเหรอไม่โดนไม่โดนไม่โดนหรอก ไม่โดนเราเออ ไงต่อไงต่อไงต่อไปไหนอะเออมันบินไปละ แล้วก็ไอ้ชนเผ่านี่ก็ต้องฆ่าทิ้งอะมันเกะกะขวางทางนะยิงไป ยิงไปยิงไปเฮ้ยยิงไม่โดนว่ะ นี่ไงทีเดียวตายนะ จัดไป แล้วไอ้นากะมันบินไปตรงเนี้ยเอาบินหายบินหนีแล้วเหรอ โอ้โหแม่งถึงกับหนีแล้วอ่ะโอ้ นั่นก็เรากลับบ้านกันดีกว่านะฮะเออ นานาชนเผ่าอีกแล้ว ไอ้นากะมึงหายหัวไปแล้วว่ะ นี่ตายเคลียร์ไปก่อน แล้วก็ตามเข็มทิศไปฮะทางกลับบ้านเราตรงตรงทางนี้เออ ไปวิ่งไปวิ่งไปตรงนี้เหรอตรงนี้มีปะเนี่ยบ้านเราอยู่ตรงนี้ฮะต้องลงไปทางนี้อีก อีกยาวเลย <laughs> ต้องข้ามอีกภูเขาหนึ่งแต่ว่าตรงนี้ยิงไปฮะ เก็บไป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  เออนกตามมานะเออ <laughs> ได้นกแก้วมาหนึ่งตัวนะจัดว่าคุ้มอยู่ เรามาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็เฮ้ยพ่อค้านี่หว่า นกล่ะนกอ่ะ บินมาเร็วเร็วเข้ามาขึ้นมาขึ้นมาอ่าแล้วก็ไปฮะ ไปกันเลย ไปหาพ่อค้ากันดีกว่านะจะมีของซื้อของขายไหมเนี่ยฮะ แต่มันต้องใช้แอมเบอร์แลกปะ มันต้องลองดูฮะต้องไปลอง trade ดู <laughs> ลอง trade ดูกันดีกว่าไหนพ่อค้าลามะอย่าบังดิลามะถอยไปวันนี้พ่อค้าเออไปไหนอันพ่อค้า เอ้ยจะจะจะดูของอะจะดูของฮะ เออว่าต้องใช้แลกกินด้วยว่ะแต่ว่าของมันกระจอกจัง <laughs> ของมันโคตรกระจอก เออเราไปดีกว่าเว้ย ลามะเกิดเต็มเลยแถวนี้ เฮ้ยมันใกล้มืดอีก <laughs> ในเกมมันใกล้มืดอีกแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเองอะ ขึ้นไปขึ้นไปต้องข้ามภูเขานี้ไปก็เจอบ้านแล้วฮะ โอเคจะมีนากะเกิดปะเนี่ย <laughs> ภูเขาสูงไอ้ตรงนี้ แต่ว่าไอ้ตรงนั้นมันก็เป็นภูเขาต่ำๆนะมันเกิดว่ะ เออตรงนี้ มีเป็นดินลอยได้ <laughs> โอเคฮะต้องลงไปด้านล่างตรงนี้ไงบ้านเราฮะ ตรงฝั่งนู้นเลย มาแล้วกลับมาแล้วใกล้มืดแล้วนกขึ้นมาเออ มันอันตรายฮะตรงนี้นั่นไงบ้านเราเจอแล้วแล้วก็โอ้โหตรงนี้อะไรเนี่ยเวลตกเต็มเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหปั๊มเวลฟรีเลยตรงนี้โอ้โห เวลเป็นล้าน <laughs> เฮ้ยมีหน้ากากของไอ้นี่ด้วยว่ะ สงสัยมาโดนตัวอะไรตีตาย <laughs> หรือเปล่าไปแบบสู้กับพวก skeleton ไม่ก็ creeper เปล่า ตายแบบนี้เลยฮะ หรือว่าพวก drowner มาถึงบ้านแล้วฮะ ถึงบ้านปุ๊บมืดปั๊บเลย แล้วก็ตรงนี้เคลียร์ปะเนี่ยมีแต่พวกลูกวัวนะฮะ เฮ้ยขึ้นไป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 เออติด <laughs> ปิดก่อนแล้วกัน โอเคฮะแล้วก็ จะให้นกมันมันบินออกยังไงอะฮะ เฮ้ยบินออกไปจากไหนดิ ทำไงวะต้องกดนั่งเหรอไม่ใช่ กดไงไม่รู้ฮะ เอาของเก็บก่อนแป๊บหนึ่งของเยอะเกิน โหดูหน้ากากเลยหน้ากากมันโคตรเยอะอะ มันทำอะไรไม่ได้หน้ากาก ยกเว้นแค่ใส่แล้วมันแบบจะไม่ตีเราฮะ แต่ว่ามัน <laughs> summon ไอ้พวกนั้นไม่ได้วะเฮ้ยในมือถืออะ อยากให้เขาทำแบบเขาพัฒนาต่อวะ add-on อันนี้ นะฮะ นอนปุ๊บ <laughs> นกหล่นปั๊บเลย โอเคได้อยู่ได้อยู่ นายก็สั่งให้นั่งตรงตรงนี้แหละนะฮะนั่งไปเลยเออ เหมือนนอกบ้านจะมีตัวอะไรวะไอ้ชนเผ่าปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ปิดก่อนปิดก่อน ตรงเนี้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่แวบๆหรือเปล่าวะ แต่ก่อนนะผมจะลองไปปลูกต้นไม้ดูฮะมา ปลูกตรงนี้เลยนี่ไงฮะมันก็จะแบบบักบักแบบเนี้ย <laughs> มันจะโตให้ปะเนี่ยในมือถือเนี่ยฮะ แต่ว่าในคอมคือเขาให้เป็นเนื้อเป็นเนื้อของซอมบี้อ่ะ โยนให้มันอ่ะ มันต้องลองทำตามว่า <laughs> แบบในคอมไม่ได้ทำได้เปล่า ต้องลองดูฮะ มา ไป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  ลองดูดิจะทำได้ปะวะ โอเคต้องกดทิ้งตรงนี้ กดทิ้งไปแล้วกัน มันต้องรอแบบนี้ฮะ ไม่รู้จะได้ปะเนี่ยในมือถือเนี่ยฮะ อาจจะไม่ได้ก็เป็นได้ละมั้ง ลองทำเฮ้ยโอ้โหนี่ไงมันเกิดมาแล้ว เย้ย เฮ้ยเฮ้ยตีไปตีไปเฮ้ยอีกตัวนึงมันเข้าบ้านเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันจะเข้าไปตีนกผมปะเนี่ยชิบหายละเอ้ยเอ้ยมันตีนกผมกดโอ้โหไปกดตรงหีบทำไมวะเนี่ยโอ้ยนกผมตายว่ะไอเวนเอ้ยมึงมาดิ โอ้โหกูหัวร้อนเลย ไอ้ห่ากูต้องไล่ฆ่าให้หมดว่ะ โอ้โหชิบหายเลยแม่งนกตายว่ะ โอ้โหเหลือแต่ปีก ชิบหาย ไอเวนชนเผ่าเวนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู <laughs> กูหัวร้อนแล้ว โอ้โหหาลากเอ้ยมึงตายไปเลย แม่งมาตีหมดทุกตัวเลยว่ะไอพวกนี้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมึงมีอีกปะเนี่ยกูเห็นอยู่ด้านบนนั่นไง ยิงไปฮะยิงไปกูยิงขู่มันอะ มาเข้ามาดิเข้ามาดิ โอ้โหแม่งมาทำนกผมตายอ่ะอุตส่าห์ไปจับมาป่า jungle มันเดินทางมันยาวนานมาก โอ้โหมันเกิดอีกแล้วโอ้เกิดเยอะว่ะตรงนี้ มันต้องหาแบบเครื่องป้องกันแล้วว่ะเฮ้ย <laughs> มันฆ่านกผมเฉยเลยมันฆ่าหมดทุกตัวเลยว่ะพวกนี้ มาเข้ามาเข้ามาตายหนึ่งตัวยิงไปยิงไปไม่โดนยิงไป มาฮะอย่างกับเป็นมินิเกมเบสบอล เออยิงไม่โดนด้วย มาดิ ยิงมาเลย อะโถเว้ย โอเคฮะตอนนี้ผมก็ได้เสก <laughs> summon ออกมาใหม่แล้วกันนะเจ้านกแก้วตัวใหม่ฮะโอเคก็ผมจะไม่พลาดอีกแล้วผมจะไม่เปิดประตูอีกแล้วฮะแต่ว่าผมต้องทำไอ้พวกเครื่องป้องกันวะเฮ้ยมันเกิดเต็มเลยเนี่ยดูดิโอ้โหเกิดแม่งรอบบ้านเลยนะฮะตรงตรงก็มีอะเต็มเลย อืม โอเคก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมก็ชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย